ส่วนความคิดเนี่ยส่วนมากเป็นภาพหรือเป็นเสียงความคิดเมื่อก่อน
เป็นภาพ
เป็นภาพเป็นภาพที่เหมาะนะเหมาะมากเพราะภาพจะปรากฏสองภาพเสมอ คือภาพต่อหน้าเราในภาพต้นไม้นี่ปรากฏแล้ว
ครับ
และภาพในใจปรากฏ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เราเดินเบาๆสบายๆแล้วภาพสองภาพมาเปรียบเทียบกันปั๊บเนี่ย จะเห็นว่าอีกอันหนึ่งนะของปลอม จิตมันเห็นแล้วมันจะเด้งออกมาอยู่ปัจจุบันเลยนะ พอกันทีโลกหลอกลวงนะโลกนามธรรมโลกในใจของเรา
พระอาจารย์ครับพระจริงๆมีโรงเรียนสอนพระไหมคะ
มีแต่สอนปริยัติส่วนการหาทำวิปัสสนาสติปัฏฐานก็มีทั่วๆไปอย่างนี้แหละ
ค่ะ
แล้วถ้าท่านขวนขวายหาเองแต่ไม่มีองค์กรที่เขาจัด
แล้วอย่างนี้พระต้องทำยังไงอะคะถ้าอยากจะปฏิบัติ
ก็ทำเหมือนโยมนี่แหละนะหาสืบหาเสาะหาจิตมันต้องการพ้นมันก็หาเองของมัน
เราก็ต้องไปหาครูบาอาจารย์เองอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ต้องเดินหาครูบาอาจารย์
อ๋อ
แต่พระนี่มีข้อจำกัดเยอะเพราะว่าถ้าไปลงสำนักไหนแล้วแทบจะกระดุกกระดิกตัวไม่ได้เลยจะไปก็เกรงใจ
ค่ะ อ๋อ
ก็จะมีว่าเอ้ามีอยู่วัดแล้วจะไปหาที่ไหนอีกนะ จะเป็น
อ๋อค่ะอย่างนี้พระที่ท่านมาของที่นี่ท่านมาได้ยังไงอะคะท่าน
ท่านดู YouTube เลย
อ๋อแล้วท่านก็ติดต่อกันมาเองอย่างเงี้ยเลยเหรอคะอ๋อค่ะค่ะ
ทราบข่าว มาเอง ไม่มีใครส่ง ที่เราบุญดันมา
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะ
ง่วงไหม
ง่วงครับพระ อาจารย์ง่วง ข้าง
ทำไม
ในที่ไม่ โล่งเลย ยังไม่หายโล่งเลย บ้าเลย
อย่าไปใจมัน
อ๋อ
ใจมันเดี๋ยวมันจะคิดหาอีก
อ๋อครับ
ความสบายกายสบายใจโล่งเบามันก็เป็นภาวะของกาย เราทำเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมปั๊บมันจะไม่หาย คือทำที่มันโล่งเพราะเราไม่บังคับมันถ้าบังคับมันมันเหมือนเอาถุงพลาสติกใสๆหุ้มเราไว้ มันก็เดินรู้สึกตัวเหมือนกันแต่มันไม่ชัดแล้วมันไม่โปร่งโล่งสบายมันไม่แตกลึกออกเลย แล้วความคิดเข้ามามากไหมวันนี้
ช่วงเช้ามา หลังจากอาจารย์เดชมาไม่นานมาบ้างก็เห็นมันแป๊บๆมาปุ๊บดับปุ๊บไปเลย
แล้วก็ทราบเสียงภายนอกทำภายนอกได้ชัดเจน
ทราบครับเสียงเจียก็ได้ยิน
คือการฟังเสียงเนี่ยเราแค่ขยายการรับรู้ให้กว้างขึ้นสักหน่อยและให้เสียงมาหาเราเอง เราอย่าให้มันปื๊บเสียงไปหาไปหาไปวิตกวิจารณ์นั่นนกอะไรเนี่ยเราไม่เอาอย่างนั้นจะให้มันได้ยินของมันเองเพราะหูมันนั้นพี่ได้ยินอยู่แล้ว ดีแล้ว ส่วนความคิดเนี่ยส่วนมากเป็นภาพหรือเป็นเสียงความคิดเมื่อก่อน
เป็นภาพ
เป็นภาพเป็นภาพที่เหมาะนะเหมาะมากเพราะภาพจะปรากฏสองภาพเสมอ คือภาพต่อหน้าเราในภาพต้นไม้นี่ปรากฏแล้ว
ครับ
และภาพในใจปรากฏ
ครับ
เมื่อไหร่ที่เราเดินเบาๆสบายๆแล้วภาพสองภาพมาเปรียบเทียบกันปั๊บเนี่ย จะเห็นว่าอีกอันหนึ่งนะของปลอม จิตมันเห็นแล้วมันจะเด้งออกมาอยู่ปัจจุบันเลยนะ พอกันทีโลกหลอกลวงนะโลกนามธรรมโลกในใจของเรา ตอนนี้เวลาเราปฏิบัติบางทีภาพขึ้นเบลอๆมาเบลอๆมา
ยังไม่เห็นพร้อมกัน แต่เห็นคนละครั้ง
คนละครั้ง
ครับ
เหมือนนอนคืบ
ใช่ครับไปปั๊บๆไป
ทำไปเรื่อยๆช่วงนี้มันต้องใช้เบาบางมากแทบจะไม่มีเจตนาอะไรเลย เดินเบาๆไม่หา ที่คุยกันนะลบความจำไปเลยนะเพราะว่ามันจะตั้งใจมองมันจะตั้งใจมองมันจะตั้งใจให้สำเร็จซึ่งไม่ได้ผล
อ๋อ <chuckles>
เราแค่เดินเดินไป แค่ดูนิดๆดูนิดๆอ๋อวิธีการเราทำอย่างนี้นะแต่เวลาทำเนี่ยอย่าให้มันมีความตั้งใจประกอบแต่ว่ามันจะมีเหนี่ยวนำนิดๆก็ว่า
ครับ อ๋อครับ ครับผม
ใช้ตามองมันนิดๆอย่างมองเนี่ยเราเห็นภาพปื้นๆสีเขียวใช่ไหม ส่วนเวลาถ้าภาพในใจมาจิตมันก็ไปอยู่ภาพในใจ พอข้างนอกมาจิตไปอยู่ข้างนอก เราทำสบายๆจนมันทราบพร้อมกันเอาทำไปไม่ได้ง่ายแต่ก็ไม่ยาก ไม่ง่าย
ครับ
ถ้ามีประสบการณ์ตรงนี้สักครั้งหนึ่งนะ
ยังไม่เห็นพร้อมกันเห็นคนละที่อยู่ตอนนี้ <chuckles> ครับ
คนละที เคยรู้จักลุงบีดบูเผื่อนไหมลุงบีดบูเผื่อนหาวิธีแก้ตัวนี้ตั้งนานไปทุ่งสงไปนคร ไปหาวิธีแก้แต่แก้ไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะมันจะจับเป็นหนอนคืบจับด้านนู้นปล่อยด้านนี้จับด้านนี้
ครับมันโดดไปโดดมาครับ
ทีเนี้ย เมื่อไหร่ที่เราสบายๆครับมันจะปล่อยทั้งอันแล้วมันจะเห็นทั้งหมด มันจะปล่อยทั้งภาพภายในปล่อยทั้งภาพภายนอกและจิตมันจะเป็นอิสระเป็นตัวของมันเอง เพราะว่าธรรมดาของจิตมันเป็นธาตุรู้มันจะไปจับอยู่แล้ว ตามองภาพมันก็ไปจับภาพ พอมันมองข้างในใจมันก็จับใจ โดด แต่นี่ถ้าเรามองแล้วไม่จับอะไรเลยนะ ลุกออกมา อันนี้บอกถึงผลนะ เพื่อ
ครับ
อาจจะจำอีกจะ10 ปีอาจจะได้หรืออีกจะ7 วันอาจจะได้อีก5 วันจะได้ไม่แน่นะอากาลิโกไม่ประกอบด้วยการ
อ๋อ ครับ
แล้วแต่มันพอดีนะ แล้วบุญพอดี อ้าวสบายๆ reset ใหม่ในกดปุ่ม reset ตัวไป ที่สำคัญคืออย่าเพ่งอย่าเกร็ง
ครับ
ความคิดเข้ามาไหมเดินก็เป็นทหารนี่เลยไม่มีความคิดหรอกมั้งเนี่ยมีไหมความคิด
มีอยู่ครับ
อ๋อ แล้ว
มีเป็นเสียง ครับ
ความคิดเป็นเสียงใช่ไหม
ครับ
เป็นคำพูดในใจเรา
ครับ
แล้วได้ยินเสียงข้างนอกไหม
ได้ยินครับ
เสียงมันเกิดคนละที่กันเนาะ
ครับ
เสียง ปล่อยให้มันพูดไปเราแค่รู้สึกตัวที่เท้าตัวนี้สามารถรู้สึกแถวหน้าแถวอะไรได้ยังทั่วตัว ลมพัดมาเนี่ยพอทราบไหม
รู้ อยู่ รู้ได้ครับ
รู้ได้เนาะ
รู้ครับ ครับ
เคลียร์ไหมเนี่ย
มัน พยายามเดิน
ง่วงไหมง่วงไหม
ไม่ง่วงนะครับ
หายตั้งแต่วันไหน
แต่จะเมื่อวานก็เริ่มจะไม่ค่อยง่วงนิดหน่อยง่วงตอน ก็มืดกับ เริ่ม สายๆจะง่วงนิดนึงตอนกลางวัน
หลังกินข้าวเงี้ยหลังฉันข้าวนะ
หลังกินข้าวนี่ไม่ แทบจะไม่ง่วงนะครับ
อ๋อ ได้ ทำแบบเดิมนี่แหละทำไปนะรู้สึกตัวไป ทราบรู้สึกตัวแล้วแต่ก็ที่สำคัญคืออย่าไปเกรงมากนะอย่าไปเกรงมาก ผ่อนคลายๆเบาๆสบายๆข้างในได้บริกรรมอะไรไหม ไม่ต้องท่องไม่ต้องพูดนะ
ไม่มี ไม่มีคำนะไม่มีวจี
เอ อดีดีไม่มีวจีสังขาร
สังขาร ครับ
เอาแค่รู้สึกตัวอย่างเดียว
ครับ
เอาดีแล้วถูกแล้วถูก ทำไปตอนนี้มันจะรู้สึกตัวรู้สึกตัวน่ะรู้สึกปัญญายังไม่มีหรอกนู่นตอนผ่อนคลายแล้วปัญญาถึงจะเข้า ตอนหลังคอร์สนู่นแหละ ถึงจะฉลาดเอ๊ะทำไมฉลาดตามหลังมาอย่างนี้นะ ที่ทำถูกแล้วถูกแล้ว ไปดูทางโน้นมาทางนี้ดูทางซ้าย เป็นยังไงวันนี้อารมณ์โปร่งไหมง่วงไหมอันนี้
นี่มาง่วงตอนบ่าย 3 โมงเนี่ยพระอาจารย์ <laughs> ง่วงต้องไปล้างหน้าเหมือนกัน
เป็นไงถึงง่วงจำแผนเยอะไปหรือเปล่า
มัน ไปมันวูบไปกูวูบแป๊บนึงเลย
แล้วมีความคิดเข้ามาเยอะไหม
ความคิดตอนนี้มันก็มีมันนิดหน่อยครับ
เป็นโรคประจำตัวไหม
ไม่เป็นครับ
อ๋องั้นก็ไม่มีอะไรแล้วว่าแสดงว่ายังไม่พ้นนิวรณ์เด็ดขาด
ครับ
เราคลายความตั้งใจคลายความตั้งใจออก
ครับ รู้ว่าเรา
รับทราบเสียง
ตั้งใจมากไป
ตั้งใจมากไปง่วงทุกราย
ครับตั้งใจมากไป
ตั้งใจจะเอาดีไหนๆจะมาแล้วโอ้โหกูได้มีโอกาสมาแล้วเนี่ย
ครับ แต่เช้ากำลังมาดีเลยนะนี่ก็มองเห็นกันเลย
แรงมันตกไปเลยง่วง
ครับตั้งใจแรงตก
ผลจากการตั้งใจมันต้องได้ตื่นดีตื่นดีตื่นดีพอแรงตกปั๊บสู้ไม่ไหวมันจะง่วง
ครับ
เบาๆเนี่ยรู้สึกตัวนะไม่ต้องทำอะไรมันก็รู้สึกตัวอยู่แล้ว
ครับ
เรียกว่าปฏิบัติแบบไม่ปฏิบัติอย่าไปจริงจังมากไปเคร่งมากเอาเบาๆเบาๆ
ครับ แต่อย่างนี้
<laughs> ถ้าเพ่งจะเกรงเนี่ยมีบางคนนะ
ครับแต่เมื่อเช้าทำสบายสบายนะไม่มีง่วงเมื่อเช้าหนึ่งเวลาไวด้วยเมื่อเช้าเนี่ย
นั่นถูกต้อง
ก็แป๊บเดียวละครั้งแล้ว
อย่างนั้นถูกต้อง
ครับ
จะเอาอะไรจะเอาอะไร
<laughs> กลัวมาเสียเที่ยว
เฮ้ยจะเอาอะไรแต่มัวแต่จะเอาอะไรมันจะเสียเที่ยวจะเอาแค่เดินเอาแค่เดินแค่สัมผัสเมื่อเราทำความรู้สึกตัวอย่างเดียวนะส่วนอย่างอื่นที่เราต้องการมันจะมาเองหมด
ครับครับ ครับ
ความคิดมันก็มาให้เอง
เขาบอกเมื่อเช้ากำลังมาดีเลยนะเมื่อเช้าเนี่ย ปามาถึง แป๊บเดียวตีระฆังฉันข้าวเลยใช่ไหม
อันนั้นแสดง
แล้วก็มายัง
ว่าทำถูกอย่างนั้น
ครับ แล้วมันมาง่วงช่วงเนี่ยช่วง ตอนเมื่อตอนบ่าย 3 โมง
จะเอาเหมือนเมื่อเช้าใช่ไหม
ครับจะให้มันได้เหมือนเมื่อเช้า
ดูพยายามดัดขาตัวเองทำไง
พยายามดัดขาอย่างดีเลย
เสร็จมันทุกราย
ครับ
แต่คนที่พ้นนิวรณ์มาแล้วพอถ้าตัดไม่ขาดแล้ว
ครับมันกลับไป
จะเอาอารมณ์ reset ใหม่
ครับ มันก็ไป
อย่าไปกินของเก่า
ให้ ครับ จะทำให้มันสบายตัวนะ
ทำมาใหม่ ให้สบายไป
ครับ
อย่าไปคาดหวังอะไรอย่าไปคาดหวังอะไร
<laughs>
ยิ่งคาดหวังยิ่งไม่ได้
ก็จะมาเสียเที่ยว
ทำตัวใหม่
ครับ
ทุกคนเลยนะพอพ้นนิวรณ์ปั๊บดีใจกลับค้นหา เสร็จทุกราย